สวัสดีครับผมอยู่กับผมครับช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมวันนี้ก็ ก็จะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมมาฝาก เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมนะครับผมในการ เข้ามุมฉาก เก้าสิบ องศานะครับผมมุมโค้งนะครับผมเป็นยังไงมาดูครับ ครับเหล็กที่นำมาใช้ในวันนี้คือขนาดเหล็กนะครับผมเป็นสองคูณหนึ่งนิ้วนะครับผม วิธีการทำครับมาดูครับ อันนี้ผมกะระยะมาที่ยี่สิบเซนนะครับผม นี่คือการขีดเส้นที่หนึ่งนะครับ นี่ครับขีดทั้งหมดทั้งรอบทั้งสี่ด้านเลยนะครับ นี่ครับผมหลังจากที่เราระยะยี่สิบเซนคือเส้นแรกแล้วนะผมหลังจากนั้นเราทำการวัดนะครับผม อีกหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับผมเป็นเส้นที่สองนะครับผมเห็นไหมเห็นไหมผมจะเอาได้เลขสิบก็ได้ผมจับสิบนะครับผมนี่จะอยู่ที่ นี่นะครับผม หนึ่งนิ้วครึ่ง เช่นเดิมครับทำการขีดนะครับผม ทั้งสี่ด้าน นี่ครับแล้วก็เส้นที่สามนะครับผมจะอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะครับ เช่นเดิมนะครับผมขีดเลย ทั้งสี่ด้านนะครับ ก็จะได้มาในหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหม คือแล้วก็เวลาเรา จะใช้นะครับผมในการทำโค้งนี่คือแผ่นเจียหรือแผ่นที่เป็นลักษณะเป็นวงกลมนะครับผมในการในการวาดนะครับผมแล้วก็ทาบแล้วก็ขีดเลยนะครับผม เห็นไหมครับ ทำการขีดนะครับผมทั้งสองด้านนะครับผมให้ดูว่าเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ จะได้เป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับผม และเราจะทำการปาดเอาตรงนี้ออกนะครับผม นี่เห็นไหม ด้านหนึ่งนิ้วครับเอาออกนะครับผม ทั้งสองด้านเลย เห็นนะนี่นะครับผมเราจะทำการตัดตามเส้นโค้งนะครับผมเส้นนี้เราจะเอาไว้นะครับผมเลาะขอบข้างนี้ออกทางบนนี้ทางทางหนึ่งนิ้วเนี่ยเราจะตัดทิ้งนะครับผม จะเหลือไว้เฉพาะทางนี้นะครับผมเนี่ย เห็นไหมผมติ๊กถูกไว้นะครับผม จากนั้นเรามาเริ่มทำการเริ่มตัดเลยครับ ครับผมหลังจากนั้นเราก็ทำการเอาเศษเหล็กออกนะครับผม ที่เราทำการตัดนะครับผม ออกเลย มันจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม เห็นไหม นี่ครับหลังจากนั้นก็งอเลยครับ เห็นไหมครับ
อ๋องอเข้าไปไงเราอ้าออกอีกทีได้ไหมพี่กด
นี่ครับผม เห็นไหมครับ
อืม
หลังจากนั้นนะครับผมเราก็ทำการเชื่อมนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมเราก็ทำการใช้เหล็กช่วยจับมุมนะครับผมในการเข้ามุมฉากนะครับผมนี่มันก็จะได้หน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับผม
อันนี้คือเหล็กจับมุม
ใช่เป็นแม่เหล็กนะครับผมช่วยในการทำงานนะครับผมหลังจากนั้นนะหลังจากที่เราทำการจับมุมได้มุมฉากเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราจะทำการเชื่อมนะครับผม ทั้งหมดเลยนะครับผมเนี่ยที่เป็นรอยนะครับผมรอยต่อเนี่ยคือสามารถนำไปต่อยอดในการ DIY ของท่านหลายๆคนได้นะครับผมหลายคนอาจจะเบื่อในการเข้ามุมฉากแบบเหลี่ยมนะครับผมอาจจะไปทำโต๊ะขอบมนนะครับผมแบบนี้นำไปใช้ได้นะครับ ครับผมหลังจากที่เราทำการเชื่อมเสร็จนะครับผม ชิ้นงานของเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะผมเราก็ เจียแต่งนะครับผมในการเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับผม ครับผม หลังจากที่เราทำการเชื่อมเสร็จแล้วเจียแต่งเสร็จแล้วนะผมมันก็จะได้หน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมนี่นะครับผมเดี๋ยวจะเอาตัวจับฉากจับให้ดูนะครับผมว่าได้ไหมนี่นะครับผมพอดีเป๊ะเลยนะครับผม แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับผมในการเข้ามุม ที่จะเอาไป DIY นะครับผมตอนนี้จะทำฉากให้ดู นี่นะครับผม นะครับผม สำหรับท่านใดนะผมชอบเทคนิคเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะผมก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe นะผมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผม ในช่องช่างกด DIY ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ